อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม TONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม ROV Mode Carano Chess นะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวมาเล่นเป็นคอมโบ เรียกง่ายๆก็คือ for sub นะครับเรียกง่ายๆเลยก็คือ 4 เบอร์ 4 Support แล้วก็ 4 Fallen นะครับ3 Magister's นะประมาณนี้ โอเคมาสวยเลยครับตัว Norman นะ ขายไปครับ2ตัวนี้ ได้ Norman มาก็น่าจะเล่นได้นะครับในช่วงต้นเกมนะ โอ้ไก่อาด้วยสวยจัด สวยมากครับสวยมาก
What is my target?
มาครับ Fallen มาอีกตัวด้วย
The fragrance of romance is truly intoxicating.
เกมนี้ก็เป็นบัตรอัพดาวนะครับเกมนี้ วันนี้กดมากับ ตะไก่กับพี่เอนะครับพี่เอกับพี่ไก่ กดกันมา3คนนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นกับใครเลยนะโอ้โหอย่านะ โอ้แล้วมันเจอฮายาสมุดเขียว ไหวปะไก่อา โอ้โหถึงตัวช้ามากครับ โอ้โหเรียบร้อยเลย แพ้ว่ะ ถ้าผมเอา Fallen ไว้ขวาโอเคเลยครับ แต่พลาดไปหน่อยไม่เป็นไร
The door to another dimension opens now.
I am the Ghost Walker.
The door to another.
แต่ก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนะครับเมื่อกี้
The door to another dimension opens
ไหวไหม รอบนี้น่าจะชนะได้นะครับ แพ้ชนะแพ้ไม่เอานะ ก็ turn หน้าก็ขอชนะด้วยแล้วกันนะครับ แทงไป Fallen โอเคครับ ดาซี่ ขอล็อกไว้แล้วกันนะครับ มีอลิสด้วยนะ หรือผม ถ้าผมซื้อแบบ มันพอดีนี่หว่า มันก็จะเหลือ20นะ แต่ไม่เป็นไร ผมล็อกไปแล้ว แล้วก็ขายแรดออกเอาเอมิลี่ ไม่ใช่เอมิลี่ดิ เอาอลิสลงไปเนาะ มันก็จะพอดีนะครับ โอ้ พลาดแล้ว ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เอาอลิสลงไปครับ ขายไปแรดเนี่ย โอ้โห Fallen 2อีก อ๋อ รอบนี้ต้องได้ล็อกจริงๆแล้วนะ มีแอนเนตด้วย อ่ะ ล็อกไปเลยแล้วกันครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อย Fallen เราก็2นะ โอ้โห ดาบคิ เอา Fallen เอาไปครับ
Master of the secret martial art.
แอนเนตแล้วกันนะ โอ้โห บ้านนี้ไกอา บ้านจักริดคือเวอร์เกินอะ ไอเทมอะ สมุดเขียวไกอา โอ้โห โคตรสุดเลย โอ้ เจอตาไก่ว่ะ โอ้โหได้โอฟแน่เลยช็อตนี้ มาพร้อมกันแบบนี้ อย่างน้อยก็เอาไปต้าเป่าไปก่อนนะครับ ความคิดของผมนะ ผมเลือกที่จะเอาโอฟนะครับ ตัดเลือดเอาไว้ก่อน เอานาคอสมาแล้ว
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
ยังไม่มีตัวเล่นนะครับเดี๋ยวลง อาลีลงไปอีกตัวหนึ่ง มาไปกันต่อ จะไหวหรือเปล่าครับ อ้าวบ้านเลือดร้อยด้วย เอาดิ เลือดร้อยหรอแทงไปลูก มา เลือดร้อยก็แตกไปครับ แต่บ้านจักริดผมว่าน่าจะยากละ แค่ไอเทม2อันก็คือโอ้โหโคตรโหดเลยอะ โหแล้วหายาเขา2แล้ว โอ้โห อลิสมาครับ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
ขายไปนะ ทำแค่2ดาวก็พอละ
The thrill of battle.
ลงนาคอลงโอ้โหเดี๋ยวนะ
Who wants to play a game?
เดี๋ยว บ้านแรกไอเทมเวอร์ละ เวอร์มากด้วย เหลือจะเชื่อเลยครับ โอ้โหแล้ว4บีดขึ้น4บีดไปแล้วอะ หายาอย่างเก่งเลยตัดเลือดก็มีนะครับ ตัดเลือดไก่อาสมุดเขียวแล้วใครจะสู้มันได้วะน่ะ ถามหน่อยเหอะแล้วใครจะสู้มันได้ทุกคน เอาละสู้กับลัมเบอร์ตีลัมเบอร์เข้าวะเนี่ย มา ได้อีกแทงไหมถ้าไม่ได้แพ้นะเสมอกันนะ ให้ได้อยู่ได้อยู่ครับ ขี้แตกอยู่ แล้วผมต้องมาลุ้นเทิร์น9ใช่ไหมเนี่ย
What is my time?
ชิบหายแล้ว อ้าวเอมิลี่จะ3ดาวแล้วนะครับ
Do you need a friend?
ผมกลัวเจอจักริดมากเลยทุกคน ขออย่าเจอนะผมไม่กล้าติ๊กเขานะ โอ้โห ไม่น่าพูดเลยว่ะ และเจอจริงๆด้วย ดูฮายาดิ โอ้โห เราไม่ได้แทงเขาเลยอะ โอ้ ถ้าได้แทงทีนึงก็มีลุ้นชนะเหมือนกันนะ ผมบอกเลยถ้าผมได้แทงฮายาทีนึงผมว่ามีลุ้นชนะด้วย ยากว่ะทุกคน ไอเทมเขาดีมาก เอมิลี่ผม3ดาวแล้ว ดาบคีเอมิลี่ดีกว่า ก็น่าจะเตะแบบติดคี เตะแรงมากกว่านะครับ เอมิลี่ โอ้โห สร้อยเลือด โอเค แยกกันใส่คนละอันแล้วกัน อย่างน้อยก็มีเกาะสะท้อนอยู่นะ 2 ตัวนี้ แต่เซลฟีล่าผมไปไหนแค่นั้นแหละตอนเนี้ย คือถ้าเซลฟีล่าผมมาผมก็จะเล่นเป็น support กับ Norman ไปก่อนนะ ผมว่าค่อนข้างที่จะเล่นง่ายด้วย แต่ตอนนี้ตัวไม่ออกครับ มาแค่นี้จริงๆ ตัวมาช้ามากเกมนี้ turn 10แล้วนะ ปกติเนี่ย สมมติว่ามันมาเร็วๆก็คือไม่นานนะครับ ไม่ถึง turn 10ก็ support ก็มานะบางที
Who wants to play a game?
เปต้าก็ไม่มา เซลฟิล่าก็ไม่มานะครับ เอาง่ายๆตัว4บาทผมไม่มีเลย โอเมนด้วยซ้ำนะ โอ้ค่อนข้างที่จะสู้ได้ สู้ยากครับ โอ้โห เอมิลี่ โอ้โห เอมิลี่ไม่ได้เตะต่อเลยปลาหมึก โอ้ เอ้า Fallen ไหวปะน่ะ โอ้โห แทงไม่ตายด้วยสร้อยเลือด เรียบร้อยครับ แพ้เฉยเลย โอ้โห น่าจะเป็นสมุดเขียวมาให้บ้างนะ Fallen นะครับ โอ้ ถ้านาคอส2ก็คือยัดไอเทมนี้ได้เลยนะ เปิดลำเนี่ย แต่มันน่าจะตีสักทีหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่มี ลอเรียวกับทูเรนมาช่วยนะครับ โอเมนมาแล้ว เหมือนผมจะเห็นคอมโบ คนขอมาเมื่อวานด้วยนะ ที่บอกว่าให้เล่นนาคอสและยัดไอเทมให้ดีๆนะครับ เกมนี้ไม่รู้ว่าจะทำพร้อมกัน2คอมเมนต์ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ แล้วเขา4เบียดกันทุกบ้านแล้วผมจะสู้ยังไงวะ ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าผมจะสู้ยังไงวะเนี่ย เอ้า ดีนะ เอมิลี่เตะโคตรแรงเลย Damage เยอะกว่า Fallen อ่ะตอนเนี้ย เอมิลี่3ดาวผมนะ จะ8แล้วครับเดี๋ยวค่อยมารีหาตัวกัน support ก็ไม่มา แต่ก็ถือว่าประคองเลือดได้ดีนะครับเกมนี้ผม ถึงแม้ combo ผมจะไม่มีอะไรเลยนะดูดิ2เบอร์2อะไรนะ3 Norman 2 support แล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งนะ2 Fallen 2 Fallen โอเมนนาคอสนะครับ
Who wants to play a game?
บ้านแรกยังเลือดร้อยอยู่เลยวะ ปลาหมึกก็ตายไปซะ เปต้าก็ปาดกลางไปเด้ มา เอมิลี่เตะทีเดียวตายเลยอะทุกคน เตะแรงมากนะเอมิลี่ มาครับ ลงดาซี่นี่แหละไม่รู้จะลงตัวอะไรโอ้โห Fallen มาอีก เซลฟิล่าไม่มาค่อนข้างเล่นยากมากครับ เขาไม่มีตัดเลือดโอ้แต่เขามีสร้อยม่วงว่ะ เอาสร้อยเลือด ปัก โอ้โห มาดิ ขอแทงหน่อยเหอะ โอ้ DGN เรียงกัน3คนเลยนะครับอยู่ข้างบน เฮ้ยขอเปต้าหน่อยดิ โอ้เปต้าไม่เอามาให้เล่นก่อนนะ อย่างน้อยเปต้ามายังแบบ หาตัวลงเป็น4ฟอร์ก่อนก็ได้นะครับมันผมว่าน่าจะเล่นดีกว่า แต่ตอนนี้โอ้โหยากแหละ โอ้โห6ปีกกันหมดแล้วข้างบน มาตัดเลือดมาว่ะแล้วจะให้ใครละทีนี้ โอ้โหเหลือจะเชื่อเลย โอเมนไหม ขอเปต้าเหอะ ตัดเลือดมาแล้วเนี่ย แอนเน็ตว่ะ โอ้โหจบละ โอเมนแล้วกันนะผมว่าไม่รู้จะให้ใครจริงๆครับ หรือจะให้เอมิลี่เหรอ โอเมนนี่แหละมา ไม่มีทางจะสู้แล้ว เนี่ยเอาง่ายๆก็คือถ้าแบบ เปต้ามาใช่ไหมโอ้โหมันก็ full set อะ พูดง่ายๆเลยก็คือ เปต้า full set เลย โถเจอบ้านแรก แล้วเป็นเทล หนักบอกเลยหนักรอบนี้ผม เป็นเทลเป็นยอนโอ้โหเกินแล้ว combo ผมยังไม่ครบเลยนะ combo ผมช้ามากเกมนี้ โหแล้วเขา6ปีทั้งยอนทั้งเทล ตัวอะไรจะดีขนาดนั้นวะเนี่ย แล้ว item เขาโคตรเวอร์เลยนะที่เทลอะ โอ้โห ใส่โอเมนเหมือนกันแล้ว เปต้าเฮ้ยเอ้าเจฟิล่ามาว่ะ
Magic pervades everything.
โอเค
Water is the origin of all life.
อย่างน้อยก็ได้ขึ้น support แล้ววะ มา อย่างน้อยก็ได้ขึ้น support หน่อย แต่ต้องโอ้โหม้ามาวะ ผมว่าจะหาเปต้า โอ้โหเต็มลำเลยบ้านนี้ ไม่ได้ดูบ้านเขาด้วย โอ้โห โดนหมดเลยตัดเลือด น่าจะแพ้ว่ะ โหยับเลย-12 หนักแล้วครับตอนนี้ มา เปต้าหน่อยเฮ้ย โอ้โหมาแบบนี้เหรอ แล้วผมจะขายใครซื้อไว้ฟอเรนเว้ย เพราะว่าม้าผมมาแล้ว อย่างน้อยเปต้าก็มาเอามา โหไม่สี่ซับว่ะทุกคนชิบหายแล้ว นะเปต้าฟูครับ มาก็ใส่ไป โอเค วางอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันครับ ไม่ได้เช็คบ้านใครเหมือนเดิม น่าจะได้อยู่นะ โดนเทลไหม ไม่โดนว่ะ ม้าสอง ยื้อให้ไหวแล้วกัน โดดไปลูก เออ อย่างน้อยก็ได้โดดหน่อยเหอะ ตียอนให้ตาย โอ้โห แพ้อยู่ดีว่ะ อะไรครับเนี่ย อย่างน้อยน่าจะมีสมุดเขียวให้ม้าผมสักชิ้นหนึ่งนะ
Magic pervades everything.
ดีแลกก็ไม่มา ผมเอาสร้อยเลือดให้ม้าดีไหมเนี่ย
The door to another dimension.
อย่างน้อยก็
Magic pervades everything.
ถ้าเขาไม่มีตัดเลือดเอมิลี่ก็น่าจะได้สะท้อนอยู่ โอ้โห เต็มบ้างเลยฝั่งนั้น เอ้ย เทนมานี่สวยสวย ชนะปะวะ โอ้โห เอมิลี่ผมตายอย่างไวเลย น่าจะเอาไส้เลือดมาให้ม้าเนาะ ม้าโดดลูก เออ อย่างน้อยก็ได้โดดอยู่ ตีไป ตีขี้ไป โอ้เปต้าสวย ปึ้ม โอเค โอ้โห แพ้ฟินิกซ์ว่ะ เฮ้ย เออ ชนะอยู่ เกือบจะแพ้ตะไก่ไปแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้โห ม้ามาอีก ดีแลก ดีแลก ผมไม่เจอดีแลกผมไม่ขึ้นอะตอนนี้ ต้องให้ม้าละ ไม่งั้นม้าผมแบบ กากเกิน โอ้โห บีดทุกบ้านเลยเด้อ ผมอยากได้โบกว่ะ โอ้โห โบกไม่มี มีแต่โอ๊บมาอีก เอาง่ายๆนะ ถ้าผมมีแรงเบเกอร์ใช่ไหม ผมจะเลือกเป่าได้ไง ไอ้บ้านเลือดร้อนไม่มีจริงแน่ ผมบอกเลย ถ้าแบบได้โบกมานะ
Thank you for watching over me.
แต่มีไกอาว่ะก็น่าจะตายยากอยู่ดีนะครับ เฮ้ย เลือดร้อยมันยังเลือดร้อยอยู่เลยนะเทิร์น20แหละ สุดเกิน ขยับไม่ทันดีนะไม่เจอตัวแบบ ไม่เจอบ้านมีโบกมาไม่งั้นเปต้าผมไปแน่เมื่อกี้ เอาดิไหวไหม ม้าใครจะตายก่อนเอาอย่างน้อยม้าเขาก็ตายก่อนครับ โอ้โห ม้าผมทำอะไรวะนะ จะรั่วเลย โอ้โหโอ้โหน่าจะแพ้ว่ะ เฮ้ยไม่แพ้ไปผมมีไกอาอยู่ขอตีทีนึงสวย น่าจะพอติดท็อปได้นะ มาขอสมุดเขียวหน่อยโอ้โหไม่มีด้วย เอ้าทอยก็ทอยครับ แปลกไหม ไอเทม อ้าวดีแลกมาสักที โอเคครับ บ้านแรกก็ยังคิดไม่ออกเลยจะยังไงกับเขาดี
Magic pervades.
โอ้ปาดเข้ากลางเยอะนะโอ้โหแต่ผมมาเจอบ้านนี้อีกแล้วอะ แล้วเขาปาดใส่ผมเต็มๆเลยนะทั้งม้าทั้งเปต้าเลย โอ้เทนสับ ม้าเขาไม่ตายด้วยผมเน็ตหลุดว่ะรอบนี้หลุดจริง ดีนะจังหวะม้าตายแล้วแบบ เอมิลี่รีบตายไปเลย ไปแตกคนอื่นไป เลือดเหลือ4อ่ะ โหทำผมเน็ตหลุดเลยทีนี้ ลุ้นหนักละ เอ้าเหลือ5บ้านแล้ว ก็ลุ้นบ้านเดียวแตกก็จบครับเกมนี้ ฮะ4เบอร์มาครับ โอเค ดีแลกเอาไป นาคอสก็ไม่ส่องสักทีนะจะได้ยัดไอเทมให้ ก็จะทำ2คอมเมนต์ไปเลยพร้อมกัน จะได้ง่ายๆนะครับ โอ้โหใคร อะไรครับเนี่ยพอขยับมาทางนี้โดนเต็มๆเหมือนเดิม โอ้โห เหมือนพี่เอจะเป่าฝั่งโน้นนะ เล็งผมวะเนี่ย โอ้เรียบร้อยเลย โอ้โหไม่แตกด้วย แต่ไก่ไม่เก็บงานเลย <laughs> ชิบหายแล้วจะติดสีได้วะเนี่ย เอาแล้วไงครับ คือเห็นไหมพอเขามีโบก็คือเลือกมันเลือกเป่าได้นะครับ ก็คือนั่นแหละ มันก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะ พอจะเลือกเป่าบ้านไหนเนี่ย รอบนี้เจอไข่วะเนี่ย เจอแต่ไก่เหรอ มาครับ ไม่รู้ละ อ้าวตาไก่จริงด้วย โอ้โหเบต้าผมไปเลย2โบกนี่ว่า เรียบร้อยครับช็อตนี้ โอ้โหหายหมดดงครับ แตกปะวะ เอาปลาหมึกให้ตายอะเหลือ2ตัวน่าจะไม่แตกครับ โอเค เหลือเท่าไหร่ เอายังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ สวยครับ พีเอทำดีมากเก็บงานไปแล้ว อย่างน้อยผมก็ติด4นะ ผมก็ไม่รู้จะโยกไปไหนเลยครับ คือพี่เขามีโบกทั้ง2คนเลย มีบ้านแรกอะไม่มีโบก แต่คือเทลโคตรโหดเลย ดูดิ เทล3ดาวอะเป็นไปได้เหรอ โหดเกิน แล้วคือ ยอนกับเทลคนละฝั่งมีตัดเลือดหมดเลย คิกซี่ตัดเลือดตรงกลางอีก เหลือจะเชื่อ ขอสมุดเขียวให้ม้าอย่างน้อยก็ full set หน่อยเถอะ ถ้า full set เข้าถึงม้า เอ้ย เข้าถึงเทลผมว่ามีโอกาสชนะนะครับ มีโอกาสชนะเลย
Justice reigns. Light is fleeting. Darkness is forever.
นาคอสก็ไม่2จะทำ2คอมเมนต์พร้อมกันก็ไม่ได้ครับ มาสมุดเขียวหน่อย โอ้โห สร้อยม่วงก็ได้วะ มาใส่นาคอสดาวเดียวไปเลย อย่างน้อยก็ <laughs> ยังทำให้นะ เอาอะไรดีอะสร้อยม่วง เอ้า ดาบคีก็ได้มั้ง โอเค ไอ้รีหา2ดาวก็ได้มั้งเนี่ย สวยครับ มา ทำ2คอมเมนต์พร้อมกันนะ ผมยัดให้แล้วนะ นาคอสอะ แต่ไม่รู้ว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามา turn สุดท้ายเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมโยกม้าไปฝั่งนี้ดีกว่า ม้าผมมีทอย เป่าม้าเป่ายอน โอ้โห แล้วม้าเดินไปไหนวะน่ะ <laughs> โอ้โห เรียบร้อย กะจะเป่าม้าเขา ม้าเขาเดินหนี ชิบหายเลยทีนี้ เฮ้ย ไหวปะ โอ้โห โอ้โห แพ้ว่ะ ยอนเทล3ไม่น่าจะสู้ไหว โอ้ ถ้ามีเวลาให้เปต้าได้ตีผมว่ามีโอกาสชนะเว้ย โอ้ แต่เสียดายมากครับ ถ้าผมเอาเปต้ามาอยู่กับม้าผมว่าก็ น่าจะชนะนะ น่าจะชนะเทิร์นนี้ เพราะว่าเป่ามันจะโดนม้าโดนเทลไง ผมก็ไม่รู้ว่าม้ามันจะเดินมาฝั่งนี้เนาะ ก็เลยเป่าไปโดน ทีแรกว่าจะตั้งใจเป่าม้าพร้อมยอนนั่นแหละ ก็คือถ้าผมเอามาวางขวาโอเคเลยผมว่า พลาดไปนิดเดียว โอ้โห ถ้าม้าไม่เดินวนน่ะ <laughs> โอกาสชนะก็มีเหมือนกันครับ โอ้แต่เสียดายมาก โอเคก็ถือว่ายังดีนะ ยังได้ที่3นะครับ เกมนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้า ผมจะทำคอมโบอะไรก็ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ ผมก็ทำเต็มที่แล้ว มันได้แค่นี้จริงๆ แต่ถ้าผมมีโบทผมว่าผมน่าจะได้ดีกว่านี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ